อยู่ๆเธอก็มาบอกลาฉัน อยู่ๆก็เสียใจบอกแค่นั้น อยู่ๆเธอก็ไปจากฉันคนที่เคยรัก
ถ้าคุณเป็นคนดนตรีและรักเสียงดนตรีอย่างจริงจัง คุณต้องดู Zeal Channel
ก็ตอนนี้ก็สุดแล้วเราก็อยู่ที่ร้านอาหารนะหลังจาก sound check เสร็จแล้วก็เราเราเราลองมาดูอาหารพื้นที่เขาดีกว่าว่าเดี๋ยวเขาจะปรุงมารสชาติแบบไหน
นี่เราอยู่ร้านอาหาร ชื่อร้านว่า ดัมแบง วาทีนะครับที่เขาบอกว่าอาหารใกล้เคียงกับอาหารไทยที่สุดในมาเลเซีย
แต่ซึ่งดูจากเมนูแล้วพี่เป๊กสั่งอะไรไปได้บ้าง
เฮนครับ เปรู
อันนี้ซุป
เปรู ใช่ซุปเปรู
ก็อันนี้สลัด
ก็ด้วย
ก็ตัวแรงอันนี้ตัวแรง
ตัวแรงตัวแรงตัวแรงอย่ากิน
ก็นี่ถ้าเป็นเมนูไทยน่าจะเป็นผัดผักแมว
มีอายำอายำ
อันนี้อันนี้พี่ป๊อกถนัด
แปลว่าไก่
มีอายำแล้วก็มี
ไอ้คนไอ้คนอายำ นั่นคนละยำครับ
คุณชายคิดครับ
ครับผม
ช่วยชิมหน่อยฮะว่ารสชาติอาหารจานนี้เป็นไง
อันนี้ฝีมือเชฟอะไรอ่ะ
เชฟเอียนนะ
เชฟเอียนหรือเชฟเอ็นเชฟเอ็นหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยอ่ะ
หน้าตาคงหาง่าย
ถ้ามองจาก หน้าตาก็จัดว่า ทำได้สวยงาม
อ่า
วัตถุดิบประกอบไปด้วยมะเขือเทศเห็ดแล้วก็ น่าจะเป็นไก่
หลังหลังโทษนะผมโฟกัสอะไรไม่เจอเลยครับ
โป้ ชื่อเมนูก็คืออะไรฮะต้มยำ
ต้มยำรวมมิตร
ครับผม
ภาษาพื้นเมืองเรียกว่า
ต้องอย่างต้อง
เขาเรียกจ้ะ
อะไรนะ
ต้องอย่างน้องไม่ ต้องอย่างน้องไม่
ต้องยังต้องเหม่ง
คือรสชาติแรกเนี่ยได้ความเปรี้ยวแน่นอนของการเป็นต้มยำแต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือที่ผมชอบมากก็คือมีกลิ่นของเจ้ามะเขือเทศซึ่งเป็นมะเขือเทศจริงๆไม่ใช่ซอส หอมมากตัวนี้
จะบ้าเลยเอาซอสมาใส่ในซุป
อิ่มมากเลยรสชาติอาหารดีครับตอนแรกเรานึกว่าเครื่องเทศอะไรจะแรงแต่ว่าสรุปแล้วไม่แรงเลยแล้วก็รสชาติถูกปาก ผมให้ ผ่าน ไม่ใช่ครับ
ให้ เฮ้ย
ผ่านครับ
โอ้โห ไอ้ชื่ออะไรนะตกลงอ่ะ
ชื่ออะไรวะชื่อกวางชื่อแบม
กวางนี่คือชื่อเล่นจริง
ๆใช่
แล้วแบมนี่มาจาก
เป็นการ์ตูนไง เออ
ก็เลยได้ชื่อนั้นมาไอ้การ์ตูนที่ส่งมานี่คือเป็นแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นจระเข้น้อย
เออเออนั่นแหละแล้วปรากฏว่า
ชอบคอดำหรือคอขาวครับ แต่ก่อนผมมีแต่คอขาวไง เบผมมีแต่คอขาวไอตัวยี่สิบปีก็คอขาว
มิวสิกแมนก็
ยี่สิบไม่ใช่คอขาวตัวหมดแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาใช้คอดำชอบคอดำนะ
จริงก็ชอบคอดำ
แต่ชอบชอบความสวยของคอขาว
เราใช้คอดำมาตลอด
พี่ใช้คอดำผมมีมิวสิกแมนคอขาว
เพิ่งจะเริ่มเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเบื่อว่ะ
พุ่งดีใช่ไหมมันพุ่งกว่าไหม
ว่ามันใสกว่า
ใสใช่ป่ะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับพุ่ง
ไม่ คอดำที่น่าจะพุ่งกว่าหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
แล้วก็คน
รายการหน่อย ปึ๊บวันนี้เรามีข่าวของคอนเสิร์ตใหญ่พาราดอก มาอัปเดตให้ฟังนะที่พี่นอไปสัมภาษณ์กับพี่พลมาที่เทศกาลดนตรีร็อกกลางฤดูร้อน
โอ้โหงานนี้คุ้ม
ต้องใส่ไหมตัวเนี้ย มันไม่ถนัดเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ทำแบบผมนี่ใส่ผมมาใส่ตรงเนี้ย
ใส่ฝั่งนั้น
ใส่แล้วมันเล่นไม่ถนัดเลยอ่ะ
เล่นเสร็จแล้วใส่อ่า สองคนเลยมาใส่ให้พี่เลยคนละตัวไง
ก็ส่วนตัวนะ
ใช่เป็นมุกในรายการไงไม่เข้าใจ
ได้ได้ได้
คนไม่เข้าใจ
รอเลย
กำลังทุ่มเทงานนี้
ผมต้องใส่ปะเนี่ยผมต้องใส่ปะเนี่ย
ไม่ต้อง
เฮ้ยไม่ต้อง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 
เรามันเป็นมันสมองของรายการอยู่ตรงนั้น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถามว่าเป็นส่วนสมองเหรอป่ะเป็นส่วนมัน
เดี๋ยวพี่เคนเขาจะให้น้องฝึกงานเขาไปใส่เสื้อให้หน่อยนะ
อันนี้คือจริงเหรอเลือกเลือกเลือกสรุปสรุปอยากได้ใคร
นะ
ถ้าข้างในไม่ให้แสดงว่าข้างในมีใจต้องมีอะไรสักอย่าง
ไม่ไม่ไม่บอกให้ใส่ไปใส่พี่ไง
ให้หนูใส่ไง
มันสมองต้องช่วยคิดอยู่ตรงนู้น
วิธีการใส่เสื้อก็ต้องใช้มันสมองพี่แก
พี่ให้ใครใส่พี่เลือกเลย
แล้วแต่หน้าตา ลองดู
แต่แต่สายตาเนี่ยมองแล้ว
ฝากไว้ก่อน ไม่ไปฝากไว้ใครจะใส่ก็ได้
ความเป็นสองมาตรฐานนี่ชัดเจนมากอ่ะ